สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ Healthy Fine Day ครับผมเชฟก้องจากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลครับผม
ค่ะหมอฝนนะคะ อาจารย์แพทย์หญิงประพิมพร ฉัตรานุกุลชัย จากภาควิชาอายุรศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับเรามีแขกพิเศษเหมือนเช่นเคยหลายๆท่านอาจจะเคยคุ้นหน้าในบทบาทของคนใช้ขี้อิจฉาในละครเรื่องดาวพระศุกร์ครับวันนี้อยู่กับเราครับป้าแมวหรือป้าแมวดาวพระศุกร์ครับผมยินดีต้อนรับป้าแมวครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แม่ดาวพระศุกร์มาทำอะไรอยู่ที่นี่ฮะ เห็นผู้ชายแล้วไม่ได้ละริกละรีนะ
แรง
เป็นคุณป้าเจ้าบทบาทยังไม่ทิ้งลายสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับผม
ะสวัสดี
ะ
เชิญป้าแมว
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สมบทบาท
ใช่เล่นเอา
ตกใจไหมคะ
มากๆกลัวเลยค่ะ
ตกใจ ผมก็กลัวนะครับผม
กลัวเลยเหรอคะ
ครับ <laughs> เท่าที่เราดูเนี่ยตอนนี้คุณป้าแมวยังมีเขาเรียกว่าพละกำลังใช่ยังแข็งแรงมาก
แข็งแรงเนาะ
ยังมีไฟค่ะยังมีไฟ
อยู่ ยังมีไฟอยู่นะครับผมแต่ว่าถ้ามาถึงในรายการเราก็แสดงว่าอาจจะต้องมีปัญหาหรือข้อสงสัยบางอย่าง
ใช่ สุขภาพใช
ใช่
ครับ
่
ค่ะ
ที่ดูสุขภาพแข็งแรงขนาดนี้เนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างไปดูวิทยากันครับ
สวัสดีค่ะชื่อรุ่งการดาเบญจมาภรณ์นะคะแฟนคลับหรือประชาชน ก็จะรู้จักกันในนามแมวดาวพระศุกร์ค่ะค่ะป้าแมวเข้ามาในวงการบันเทิงนี่ตั้งแต่ประมาณอายุสัก17ค่ะ17ตอนนั้นก็จะมีการแสดงละครวิทยุก่อนต่อมาก็ภาพยนตร์และต่อมาก็จะเป็นทีวีละค่ะเล่นเรื่องแรกคือเรื่องบ้านทรายทองแต่เรื่องที่3เนี่ยมันสุดๆเลยก็คือเรื่องดาวพระศุกร์ตัวนี้เป็นตัวที่ว่าป่วนนางเอกที่สุด ค่ะคอยจิกนางเอกคอยอะไรต่ออะไรคือ สารพัดเลยค่ะที่จะทำให้ นางเอกแย่นะคะดูแย่อะไรอย่างเงี้ยนี่อีนางแม่ดาวพระศุกร์มานั่งอยู่นี่ทำไมยะนี่คุณนมทิพย์เรียกหาอย่าไปหาคุณนมทิพย์เร็วๆเข้าไปเร็วๆสิยะเร็วๆนะอย่าช้านะถ้าช้ามีเรื่องจริงๆเร็วเด็กอนุบาลนะยังเกลียดเลยค่ะแล้วก็ <laughs> ไม่ได้เรียกแมวธรรมดาแมวเลยค่ะเวลาเดินไปไหนคนเรียกแมว โอ้โหน้ำลายนี่ถึงนี่เลยนะมีความสุขมาก ป้าแมวมีปัญหาเรื่องหอบหืดเป็น นิ่วในถุงน้ำดีคอเข่าเสื่อมแล้วก็คอเลสเตอรอลสูงความดันสูง ป้าแมวเป็นห่วงมากเรื่องนี้นะคะก็กลัวส่วนเรื่องที่เป็นคอเลสเตอรอลสูงนี่ก็ป้าแมวก็ยังไม่ทราบว่าเอ๊ะเราก็ไม่ได้อ้วนเลยนะคะแล้วก็อาหารการรับประทานเราก็ไม่ได้ว่าไปทานของมันๆหรืออะไรนะคะเอ๊ะทำไมเกิดมีขึ้นมาตอนนี้มาเช่าอยู่ที่เอื้ออาทรค่ะอยู่ที่เนี่ยค่ะอยู่คนเดียวคนน่ะคนเดียวนะคะ แต่จะมีสัตว์อีกตัวก็คือมอมแมมมอมแมมนี่ก็คือแมวค่ะแมวอันนี้แมวคู่ชีวิตของป้าแมวนะคะมาอยู่ที่ตรงนี้นะคะมันลำบากในการขึ้นลงอยู่ชั้น5ค่ะก็ไปไหนมาไหนก็ลำบากแล้วที่นี่นะคะมันลำบากมากคือการ ลดลาลำบากมากเลยนะคะค่ะ ก็เลยทานอาหารปิ่นโตค่ะแต่ก็ต้อง บอกกับเขาว่าไม่ทานเผ็ดนะคะเพราะเผ็ดน่ะ ทานเข้าไปสำลักก็เกิดอาการหอบหืดอีกนะคะค่ะแล้วก็อาหารก็ขอเน้นเป็นพวกปลาค่ะพวกผัก อะไรอย่างนี้นะคะพวกที่ไม่แสลงต่อโลกของเรานะคะค่ะแล้วก็ อย่ามันนักอะไรเงี้ยค่ะป้าแมวก็อยากจะเรียนถามคุณหมอนะคะเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของป้าแมวคือว่าเป็นคอเลสเตอรอลค่ะซึ่งทุกวันนี้ หรือความดันโลหิตสูงเนี่ยนะคะทุกวันนี้ป้าแมวรับประทานอาหารเนี่ยป้าแมวก็ไม่ทราบว่าป้าแมวรับประทานได้ถูกต้องหรือเปล่าก็อยากจะเรียนถามคุณหมอว่าป้าแมวควรจะรับประทานอะไรและอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของป้าแมวค่ะ
หลังจากที่ดู DR เสร็จเรียบร้อยเห็นปัญหาชัดเจนนะครับมีตรงไหนไหมครับป้าแมวที่เป็นห่วงเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ
อืม
ป้าแมวเป็นห่วงมากที่สุดก็คือ ไขมันในเส้นเลือด
ไขมันในเลือด
ครับ
ค่ะ
สูงค่ะ
เพราะว่า
ใช่สูง
ป้าแมวบอกแล้วว่าปกติเป็นคนค่อนข้างระวังเรื่องการทานอาหารอยู่
ใช
ใช
แล้วไม่
่
่
ได้ทานของมัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่คนน้ำหนักเกิน
ค่ะ
ใช่คือ
ทีนี้มาได้ยังไง
คำถามนี้ก็คือมีคนไข้ชอบมาถามเหมือนกันบอกว่าเอ๊ะเราก็ไม่ได้อ้วนนะอาหารก็ระวัง
ค่ะ ใช่
ครับ
ของมันๆก็ไม่ค่อยกินทำไมถึงยังเป็นนะคะจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรื่องโรคไขมันในเลือดสูงเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งเป็นจากที่ตัวเราเองด้วยคือเป็นลักษณะทางตัวร่างกายของเราคือเป็นกรรมพันธุ์ของเราซึ่งเป็นคนที่อาจจะมีการสร้างคอเลสเตอรอลสูงกว่าคนอื่น
ไม่ทานค่ะ โอ้ อ๋อค่ะ
หรือ
อืม
ระบบการกำจัดคอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ยไม่ดีเท่าคนอื่น
อืม อ๋อค่ะ
ทำให้แม้ว่าเราจะไม่อ้วนดูเหมือนจะใช้ชีวิตดีละแต่ว่าไขมันก็ยังสูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของอาหาร
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
มันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าร่างกายเราสร้างมากกว่าปกติเยอะๆเนี่ยบางครั้งต้องทำไปคู่กันค่ะ
อืม ค่ะ
ระหว่างการใช้อาหารเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมกับการทานยา
กับ อืม
ก็คือ
นะคะ
อืมค่ะ
เหมือนกับเรารู้ทันร่างกายเรา
ใช่
โอ้ค่ะ
ครับวันนี้มีเตรียมเมนูมาครับก็หวังว่าป้าแมวจะชอบวันนี้เป็นแกงส้มปลากระบอกครับ
อะไรคะ นี่ดอกอะไรคะ
มะละกออันนี้เป็นมะละกอรังแตนครับ
เอ้า เหรอคะ
ใช่ครับเป็นมะละกอสานรังแตน
อุ้ยสวยมากเลย
สวยเนาะ
ใช่เดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูกันว่าทำยังไงบ้างนะครับเริ่มต้นก่อนเลยพริกแกงนะครับอันนี้ขออนุญาตว่าผมแอบตำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่วันนี้ส่วนประกอบเนี่ยเราเห็นให้เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับจะเริ่มจาก
ค่ะ ค่ะ โอ้ค่ะ จะมีอะไรคะ
อันนี้เป็นขมิ้นชัน
พริกเหลืองอ๋อขมิ้นอ้าว
ครับขมิ้นแขกใช่ครับอันนี้เราปอกเปลือกออก
ขมิ้นชันเหรอคะอ๋อ
ตัวขมิ้นชันนี่จริงๆก็จะค่อนข้างดีตรงที่ว่ามันจะมีสรรพคุณเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ท้องอืดใช่ไหมคะอืมท้องอืดอ๋อค่ะค่ะ
ใช่ท้องอืดกระเพาะเนี่ยซึ่งถ้าป้าแมวมีปัญหาตรงเนี้ยก็จะช่วยได้แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างเยอะนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ โอ้ค่ะค่ะ
ครับมีพริกกระเทียมหอมแดงกะปิครับนะครับแล้วก็ผมแอบใส่เนื้อปลาต้มสุกโขลกลงไปเพิ่มอันเนี้ยหลายคนจะไม่เรียกว่าพริกแกงส้ม
อ๋อ เรียกว่า
พริกแกงเหลือง
อ๋อ
อืมพริกแกงเหลืองแกงใต้
เพราะว่ามัน
สไตล์
นั่นเอง
มีอะไรมีอันนั้นใช่ไหม
ถูกต้องมี
ขมิ้น
คะมีขมิ้นค่ะ
ขมิ้นครับก็เป็นสไตล์ของทางใต้
ใช่ ใช่
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างดีมากนะคะตัวพริกกระเทียมหอมแดงส่วนกระเทียมเนี่ยเหมาะกับป้าแมวตรงที่ว่ามันจะช่วยเรื่องคอเลสเตอรอลได้เล็กน้อยเช่นเดียวกัน
ค่ะพริก
อืม
กินในลักษณะอาหารเนี่ยจะดีค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยววันนี้ยังไงเมื่อกี้ได้ข้อมูลมาว่าป้าแมวไม่ชอบทานเผ็ดมาก
ค่ะ ไม่ทานเผ็ดมากค่ะ
อืม
ครับโอเคพริกแกงวันนี้ค่อนข้างเผ็ดพอสมควรยังไงเดี๋ยวผมจะพยายามใส่ให้น้อยลง
อุ้ย อ๋อค่ะ
คือพริกแกงนี่สามารถว่าเราปรับได้ตามความ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ชอบของเรานะครับ
อืม
ค่ะ
โอเคพิเศษนิดนึงครับวันนี้น้ำที่จะเอามาต้มน้ำแกงส้ม
น้ำอะไรคะเนี่ย
ทำไมมันสีขุ่นๆใช่
เออสีมันไม่
นั่นน่ะสิคะ
ไหมครับ
ใสเนาะวันเนี้ย
อันนี้เป็นน้ำซาวข้าวน้ำที่2เพื่อให้ body ก็คือเวลาที่เราทานน้ำหรือว่าแกงหรือว่าซุปนะครับมันต้องการความข้นหรือความคงตัวนะครับที่จะให้อยู่เพื่อให้รู้สึกว่าเราไม่ได้ทานน้ำเปล่าๆนะครับ
อ๋อ
อืม
โอเคอันนี้พริกแกงใส่น้อยก่อนแล้วกันนะครับผม
ค่อยๆเพิ่มใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วค่อยๆเพิ่ม
ตามสูตรเชฟ
อืม อืมน้ำลายไหลเลยค่ะ
ปกติป้าแมวทานไหมครับ
ทานเหมือนกันแต่ว่าพอเผ็ดปั๊บก็เริ่มสำลักไงคะเพราะว่าอายุน้อยลงอะค่ะ
อ๋อ อายุน้อยลง
เอ๊ะเขาเรียกว่าไงน้อยหรือมากคะ
เออป้าแมวน่ารัก
น้อยหรือมากคะ
อายุมากขึ้นนิดนึงครับ
อ๋อมากขึ้นอุ้ยตายแล้วค่ะ
อืม
โอเค
อืม
โอเค
นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ปลาใส่ผักนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตสาธิตตัว
ค่ะ
มะละกอรังแตน
ตัวมะละกอค่ะ
ครับว่าจริงๆแล้วทำยังไงนะครับเป็นมะละกอดิบนะครับเราเอามาแล้วก็
ค่ะ อืมค่ะแล้วยังไงคะ
เราก็ตัดตามแนวตัด4ครั้งนะครับ
อย่าให้ไม่ต้องไม่ให้ขาดจากกันใช่ไหมคะ
ครั้งที่ 1 ไม่ให้ขาดจากกันครับ2
สาม
3นะครับผมแล้วก็4อันนี้ตัดให้ขาดเลย
สี่ อันนี้ขาดเลยเหรอคะ
อันนี้ขาดแล้วครับ
อ้าว
ก็คือเราจะไม่เอาเปลือก
อ๋อขาดออกจากเปลือกเลยค่ะ
ใช่เราก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยหั่นตรงกลางครับไม่ให้ขาดเหมือนกัน
อ๋อไม่ให้ขาดเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วก็พอแบ่งครึ่งแล้วนะครับก็อีกอย่างละครึ่งครับเรียบร้อยอันนี้คือเสร็จแล้วครับพร้อมที่จะเอามาพับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับเราก็จับนะครับป้า
ค่ะ
แมวแล้วก็งอเข้ามา
อ๋องอเข้าไปอ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อ
งอเข้ามาแค่นี้นะครับ
โอ้โห
พอเสร็จแล้วก็อีกด้านหนึ่งใช่ครับ
ค่ะอีกข้างหนึ่ง
พอเราจับได้หมดนะครับเราก็ล็อกไว้ในนิ้วเราแบบนี้
อ๋อค่ะค่ะ
ครับแล้วก็ตรงนี้เมื่อกี้เราหั่นไว้ใช่ไหมครับเราแบ่งครึ่ง
ค่ะค่ะ
แล้วก็เปิดออกครับ
ตัวมะละกอก็จะมีประโยชน์สำหรับในเคสของป้าแมวในกรณีที่ว่าก็คือมันจะเป็นส่วนของเส้นใยอาหารนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เวลาที่เรารับประทานอาหารส่วนที่เป็นเส้นใยเนี่ยมันก็จะช่วยการดูดซึม
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ อื
เรื่องของน้ำตาลแล้วก็ไขมันได้บางส่วน้นะคะ
ม ค่ะโอ ค่ะค่ะค่ะ
นี่ครับพอเปิดปุ๊บ
เปิดปั๊บ
นะครับ
บิด
หลังจากที่เราได้แล้วนะครับตรงนี้เราก็ตั้งน้ำเดือดนะครับ
ค่ะพอเดือดแล้ว
เดือดแล้วก็ใส่ปลาครับ
ใส่ปลาเลย
ใช่ครับ
ต้องน้ำเดือดเดือดใช่ไหมคะถ้าไม่งั้นปลาจะเหม็นคาวเนาะค่ะ
ใช่ครับไม่งั้นปลาจะคาวครับ อันนี้วันนี้เราใช้เป็นปลากระบอกนะครับทั้งตัวหั่นเป็นท่อนครับผม
อันนี้ปลาอะไรคะเนี่ย โอ้ปลากระบอก ปลากระบอกเนี่ยก็คือ
เป็นปลาทะเลครับ
ปลาทะเลค่ะ
ใช่ครับเป็นปลาทะเล
จริงๆเนื้อปลามันก็จะออกสีขาวๆใช่ไหมคะจริงๆป้าแมวทานปลาอยู่ก็คือดีอยู่แล้วเพราะว่าปกติเวลาคนไข้ที่เป็นเรื่องของไขมันในเลือดสูงเนี่ยเราจะแนะนำให้ทานเป็นโปรตีนจากพืชหรือโปรตีนสีขาว
ใช่ ทานปลา ค่ะ พวกปลาค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งโปรตีนสีขาวในที่นี้ก็หมายถึงพวกเต้าหู้สีขาว
อ๋อค่ะ
เนื้อไก่สีขาวหรือเนื้อปลาสีขาวนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
ทีนี้เนื้อปลาเนี่ยโดยธรรมชาติมันก็จะมีสีขาวๆใช่ไหมคะ
ครับ
กับสีเหลืองๆไอ้ตัวขาวๆเนี่ยจะเหมาะกับคุณป้าแมวมากกว่าเพราะว่าถ้าปลาที่มีสีเหลืองเช่นพวกแซลมอนเนี่ยมันจะมีคอเลสเตอรอล
ค่ะ อืม อ๋อแหม
อยู่ในตัวเนื้อปลาพอสมควร
อันนั้นชอบมากเลยทานได้เปล่าคะ
ก็คือทานได้นะคะทานได้พอสมควรนะคะ
อ๋อทานได้นะคะอืมค่ะ
อันนี้นะครับปลาก็เริ่มสุกแล้วนะฮะเหลือง
อืมหอมจังเลยค่ะ
เหลืองตามชื่อนะครับเหลืองตามชื่อ
อืมน้ำลายหกแล้วค่ะ
ก็เดี๋ยวผมใส่มะละกอเลยนะครับ
เอาเลยค่ะ
มะละกอลังแตนเนี่ยนะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยโบราณจริงๆเป็นของไทยที่มีมานานมาก
ค่ะ โอ้ยเหรอคะ
ครับแล้วก็
พอดี พอดีป้าแมวอายุไม่ถึงเลยไม่ทราบ
ใช้แช่ <laughs> ใช้สำหรับการดองผลไม้แช่อิ่มด้วยในสมัยก่อน
อ๋อใช่ใช่อ๋อเข้าใจแล้วอ๋อเคยเห็นคุณย่าคุณยายเขาทำเป็นดอกจำปีจำปา
คล้ายๆอย่างนั้นครับ
นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะอ๋อ
ใช่ครับ
ทั้งอร่อยทั้งสวยนะคะ
เดี๋ยว ใช่ค่ะค่ะ คุณหมอคะแล้วก็อย่างที่ป้าแมวเป็นอยู่เนี่ยค่ะไขมันในเส้นเลือดสูงเนี่ยนะคะควรจะรับประทาน อะไรยังไงบ้างคะ
ก็คือจริงๆหลักการง่ายๆที่ป้าแมวปฏิบัติอยู่เนี่ยก็ถูกพอสมควรนะคะก็คือ1เนี่ยเราจะแนะนำคนไข้ว่าให้รับประทานอาหารที่มีไขมันเฉพาะไขมันดีๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องหลีกเลี่ยงไขมันที่ไม่ดีต่อร่างกายนะคะ
อ๋อค่ะ
ส่วนใหญ่คนไข้จะเข้าใจว่าถ้าเป็นอาหารที่มีไขมันทุกชนิดจะไม่ดีทั้งหมดนะคะแต่จริงๆเนี่ยไขมันที่ดีก็ยังมีอยู่บ้างนะคะ
ค่ะ อื
อย่าง
คุณหมอ
มค่ะเช่น
เช่นตัวแกงส้มอันเนี้ยก็จะเป็นกับข้าวที่ค่อนข้างดีถูกไหมคะเพราะว่าไขมันน้อยเราจะได้ไขมันอยู่บ้างในปลา
แกงส้ม อืม อ๋อ
อืม
ทะเล
ผมมีคำถามนิดนึงครับคุณหมออันไหนคือไขมันดีอันไหนคือไขมันไม่ดี
นั่นสิคะ
อืม
เราจะทราบได้ยังไงครับ
ใช่จริงๆเนี่ยตัวที่แย่ที่สุดนะคะในปัจจุบันสำหรับเรื่องของโรคไขมันในเลือดสูงรวมถึงเรื่องโรคหัวใจเนี่ยตัวแย่สุดคือ
ค่ะ ค่ะ
trans fat ห้ามทานเลยทานน้อยที่สุด
ไขมันอิ่มตัว
trans fat เนี่ยเรียกภาษาไทยคือเรียกว่าเป็นไขมันที่ดัดแปลง ก็คืออยู่ในพวกมาการีนหรือเนย
อืม
มา
เนยโอ
เทียม
เนยเทียม
เนยเทียมป้าแมวไม่นิยมทานเลยค่ะเกลียดมากเลย
ใช่ไหมคะเพราะว่าเนยจริงมันจะหอมกว่า
ค่ะใช่ไม่นิยมทานค่ะ
เพราะฉะนั้นเนยเทียมเนี่ยไม่ควรทาน พวกอาหารที่มันทอดด้วยน้ำมันร้อนมากๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พวกฟาสต์ฟู้ดเฟรนช์ฟรายพวกนี้เวลาทานเข้าไปแล้วจะทำให้ระดับไขมันตัวที่ไม่ดีสูงขึ้น
ค่ะ ค่ะ อื
คือคอเลสเตอรอลแล้วก็
ม
LDL
อ๋อค่ะ
และจะทำให้ไขมันตัวดีคือ HDL เนี่ยต่ำลงด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้แย่สุด
อ๋อ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อันดับที่ 2 ที่ไม่ดีก็คือไขมันอิ่มตัว
อืม
ซึ่งป้าแมวไม่ค่อยทานอยู่แล้ว ป้าแมวไม่ค่อยชอบพวกไขมันสัตว์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะไม่ชอบ
หมูสามชั้นหนังไก่
อ๋อไม่ทานเลยค่ะไม่ทาน
อ่าถ้างั้น
พวกนี้ก็ควรจะหลีก
ค่ะไม่ทาน
โล่ง
เลี่ยง
ค่ะ
โล่งแล้วครับ
ค่ะไม่ทาน
หรือว่าเป็นพวกน้ำมันซึ่งเป็นไขมันอิ่มตัว พวกกะทิน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ ไม่ทานค่ะทานน้อยนิดเดียว
ทานน้อยๆนะคะทานได้แต่เอาน้อยๆ
ค่ะค่ะ
นะคะ อันดับที่3เนี่ยคอเลสเตอรอลอาหารที่มีคอเลสเตอรอลปัจจุบันนี้เรารู้แล้วว่าคอเลสเตอรอลที่มาจากอาหารเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมด แล้วก็ไปส่งผลต่อระดับไขมันในเลือดเนี่ยไม่เยอะ
อืม ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ร่างกายเราด้วย
โอ้
เราก็จะแนะนำว่าหลักๆ คือหลีกเลี่ยง trans fat ไขมันดัดแปลงไม่เอา
ค่ะ
2 หลีกเลี่ยงไขมันอิ่มตัวจากสัตว์
ค่ะ
และ 3 ก็ทานคอเลสเตอรอลแต่พอดีไม่ต้องเยอะมากนะคะ
อืม โอ้ค่ะต่อไปนี้นะคะป้าแมวจะต้องมีแกงส้มทุกวัน ดีไหมคะ
ดีค่ะ
มัน จะเนาะโอ้
จริงๆเป็นอาหารที่ทำง่ายนะครับทำง่ายมาก
ใช่ไหมคะ ใช่ใช่แล้วมันมีรสชาติอร่อยด้วยค่ะนะคะ
ใช่ใช่ ใช
ครั่บ
ใส่น้ำตาลด้วยใช่ไหมคะอู้ดี
ใช่ครับน้ำตาลที่ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บ
โอ้ดีค่ะ
ครับ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อย
น้ำปลา
ทีนี้อย่างที่บอกว่าพอเราปรับอาหารเรื่องของไขมันในเลือดสูงแล้ว
ค่ะ
ป้าแมวมีโรคความดันโลหิตสูง
ใช่
ด้วยใช่ไหมคะ อย่างอันนี้มันก็จะได้
ค่ะ
ไฟเบอร์จากตัวใยอาหารจากตัวมะละกอ ได้โปรตีนดีจากปลา
อืมค่ะ
ไขมันดีจากปลานะคะ
ค่ะ
แล้วตัวมะละกอเนี่ยมันก็จะมีแร่ธาตุตัวโพแทสเซียม
ค่ะ อื
ค่อนข้างเยอะ
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะส่งผลดีต่อเรื่องความดันในเลือดด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนที่จะให้คนอื่นชิมนะครับ
อืม <laughs> น้ำลายจะแย่แล้วค่ะ
น่าทานมากเลย
อืมยังขาดเปรี้ยวอยู่ครับยังขาดเปรี้ยวอยู่นิดนึง
โอ้โหเป็นไงคะ ยังไม่เปรี้ยวยังไม่เปรี้ยว
ผมยังไม่กล้าให้ป้าแมวชิมเพราะว่าถ้ามันยังไม่อร่อยชิมแล้วเดี๋ยวจะโดนดุ
เดี๋ยวป้าแมว
เปรี้ยวเปรี้ยวไหมคะ
มะนาวไม่เปรี้ยวเลย
โอ้โห
แซ่บ
ครับ แซ่บมากค่ะ
แซ่บมากใช่ไหมคะ
แซ่บ
เรียบร้อยครับเป็นแกงส้มปลากระบอกนะครับ
โอ้ยหอมมากค่ะ
น่าคิดน่าทาน
กับมะละกอรังแตน
หอมมากๆเลย
มากๆเลย
ครับ
น่าทานมาก
คนซะหน่อยก็ดีครับมันจะตกอยู่ข้างล่างใช่
อ๋อเพราะว่าตัวความข้นของเนื้อ
โอ้ ยอร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะเนี่ยอุ้ยอร่อยจริงๆนะคะไม่ได้แกล้งพูดเลยอร่อยมากค่ะอร่อยมากๆเลย
ก็แซ่บแล้วนะคะ
แซ่บค่ะขอปลาหน่อยนะคะปลา
แซ่บมากเลยค่ะมีความเผ็ดหอมของเครื่องแกงแล้วก็เผ็ดของพริกแล้วก็มีความเปรี้ยวหวานเค็มคือกลมกล่อมอะครบทุกรสเนาะ
ครับอันนี้ข้าวสวย ไข่เจียว
ข้าวสวยไข่เจียว
อ
เสิร์ฟตอนนี้เลืย
มอร่อยมากๆเลยค่ะคุณเชฟค่ะ
ขอบคุณครับ
อย่าอิจฉาป้าแมวนะคะ
ได้ ครับเสร็จไปแล้วนะครับกับเมนูแรกเป็นเมนูแกงส้มนะครับปลากระบอกกับมะละกอรังแตนครับในเมนูต่อไปนะครับเรายังมีเตรียมไว้อีกหนึ่งเมนูจะเป็นเมนูอะไรติดตามชมช่วงหน้าครับผม กลับมาในช่วงที่2นะครับเราก็มีอีกหนึ่งเมนูที่จะเอามา present ให้กับป้าแมวนะครับยังอยู่ในเรื่องของไขมัน
ค่ะ
อาหารลดไขมันใน
ในหลอดเลือดสูง
ค่ะ
เส้นเลือด
ครับผม
ค่ะ
อันนี้คือ
โอเค อันนี้เรามีตรงนี้เป็นปลาทูครับ
โอ้อันนี้ปลาทูนี่ปลาทู
ไม่ได้ทอดอันนี้ถ้าเห็นรอยจะรู้เลยว่าย่างมา
อ๋ อย่างอ๋อดีค่ะ
ใช่ครับ เลี่ยงน้ำมัน
ใช่เทคนิคการทำอาหารในพวกปลาสำหรับคนไข้ซึ่งมีความเสี่ยงของโรคหัวใจนะคะเช่นคนไข้ซึ่งเป็นความดันในเลือดสูงไขมันในเลือดสูงหรือโรคเบาหวานเนี่ยเราต้องการสารอาหารที่มีอยู่ในปลาก็คือเป็นกลุ่มโอเมก้า3ที่ชื่อว่า EPA นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันก็จะอยู่ในน้ำมันปลานะคะ
โอ้ค่ะ
ในปลาทูเนี่ยก็มีอยู่พอสมควรทีเดียวนะคะถ้าเกิดว่าเราเอาปลาไปทอดไอ้ของดีตรงนี้มันจะละลายไปอยู่ในน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ อ
อ่
นะคะ
ื
นอกจาก
า
มค่ะค่ะ
ไอ้ตัว EPA จะหายเนี่ยวิตามินดีก็จะออกไปด้วยเวลาที่เราทอด เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีการนึ่งต้มหรือย่างเนี่ยเราก็จะสงวนของดีไว้ได้มากกว่า
อื
นะคะ
มค่ะค่ะ
เมนูของเราวันนี้นะครับก็จะเป็นเมนูที่เรียกว่าลาบปลาทูนะครับอันนี้ปลาทูก่อนนะครับเดี๋ยวแกะปลาทูตรงนี้ที่เรามีอยู่นะครับก็จะมีผักชีฝรั่ง
ปลาทู
ผักชีใบเลื่อยนะครับ ใบมะกรูดนะครับหั่นฝอยนะครับ
อืม
วันนี้เพิ่มหอมใหญ่
หอม
อ๋อหอมใหญ่ค่ะ
ปกติไม่มีอันนี้ก็ดึงมาจากยำ
อืม ค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่ก็คือเราจะเพิ่มในส่วนของหอมหัวใหญ่เข้าไปด้วยเพราะว่าคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องไขมันในเลือดสูงเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องการใยอาหารที่มันละลายน้ำได้นะคะหอมหัวใหญ่เนี่ยจะมีใยอาหารส่วนนี้อยู่พอเข้าไปในร่างกายเราก็จะละลายน้ำได้แล้วมันก็จะชะลอการดูดซึมพวกคอเลสเตอรอลในร่างกายเรานะคะ
อืมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็จะมีประโยชน์สำหรับคนไข้ซึ่งเป็นโรคไขมันในเลือดสูง
แล้วก็มีตะไคร้ครับเพิ่มขึ้นมาตะไคร้
อืม มีตะไคร้ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องนะครับที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีใบมะกรูดนะครับมีตะไคร้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูด
ผักชีใบเลื่อยนะครับแล้วก็ต้นหอมหอมใหญ่นะครับแล้วก็เรามีหอมแดงที่ซอยเรียบร้อยนะครับ
หอม หอมใหญ่ ค่ะ ค่ะ อันนี้เริ่มหอมปลาทูแล้วนะคะ
ครับ
อันนี้เราก็จะเริ่มใส่เครื่องลงไป
เครื่องเท ศ
ครับ แล้วก็ขออนุญาตเริ่มต้นไม่เยอะก่อนนะครับ
น้ำปลา ค่ะน้ำปลา
1 ต่อ
1 ช้อน
1ต่อ 1 ต่อ 1
น้ำตาลนะครับ
น้ำตาลค่ะ
แล้วก็
หอมมากๆเลยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
ชิมเลยได้ไหมคะ
พริกอันนี้ตัดสักครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับในเคสนี้
โอ้โหถ้าใส่หมดนี่ก็
แต่อันนี้พริกป่นไม่เผ็ด
อ้าวเหรอคะ
ครับ เป็นพริกก็ไม่ค่อยเผ็ดนะครับ
อ๋อพริกแบบไม่ค่อยเผ็ดค่ะพริก
พริกฝรั่งหรือเปล่า
ใช่
ฝรั่งอ๋อ
ข้าวคั่วนะครับ
ข้าวโอ้โหหอมมาก
อันนี้หอม หอม
แล้วก็มะนาวอันนี้1ลูกก่อน
ค่ะค่ะ
ครับ มะนาวพยายามบีบใส่นะครับอย่าบีบใส่ถ้วยแล้วมาใส่จะไม่หอมเพราะว่าในเปลือกของมะนาวเนี่ยเขาจะมีน้ำมันอยู่
อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับเราต้องการน้ำมันตัวนี้ให้ลงไปอยู่ในอาหารเพื่อความหอม
อืม
นะครับบีบสดจะอร่อยกว่า
อืมเริ่มหอมแล้วค่ะ
เรายังขาดอย่างหนึ่งจำได้ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือใบสะระแหน่เราเด็ดแล้วก็ที่ผมทำก็คือ
ใบ
ผมแค่จับขยุ่มรวมกันแล้วก็ฉีกครั้งเดียวเนี่ยครับ
อ๋อมัน
ให้มัน
เอากลิ่น
ก็ได้กลิ่นหอมค่ะ
น้ำมันออกใช่ไหมคะ
ใช่ครับเอากลิ่นลองให้ป้าแมวลองชิมดูก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ นี่นะคะ ดมก่อน ว้าย
แล้วมันจะแห้งๆนิดนึง
หอมมาก
ครับ
อร่อยจริงๆนะคะคุณผู้ชมขาอร่อยมากๆเลยค่ะ
เรียบร้อยไปแล้วกับเมนูที่2ก็รู้สึกว่าจะถูกใจป้าแมวนะครับก็
ถูกใจมากเลยค่ะเพราะเป็นคนชอบทานของพวกนี้มากๆเลย
ครับดีแล้วครับตรงนี้ก็อาจจะเข้ามาช่วยเสริมเรื่องของอาหารที่ถูกต้องตามหลักปรับสมดุลให้ร่างกายได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับคุณหมอมีคำแนะนำอะไรเป็นพิเศษให้ป้าแมวไหมครับ
ก็โดยสรุปนะคะป้าแมวเรื่องของโรคไขมันในเลือดสูงเนี่ย
ค่ะ
อยู่ที่ร่างกายเราส่วนหนึ่งนะคะอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งการออกกำลังกายก็สำคัญเช่นเดียวกัน
ค่ะ อ๋อเราต้องออกกำลังกายเนาะค่ะค่ะ
ใช่นะคะนอกจากนี้การเช็คสุขภาพ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรารับประทานยาลดไขมันในเลือดอยู่
ค่ะ
ยาลดความดันโลหิตอยู่เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องตรวจติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะก็ต้องไปเช็คสุขภาพเป็นระยะระยะเพื่อตรวติดตามว่าระดับไขมันอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องการหรือยัง
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องเช็คด้วยว่าร่างกายเรามีผลข้างเคียงจากการได้รับยาหรือเปล่า
วันนี้นะครับผมกับคุณหมอดีใจมากที่ได้มีโอกาสเรียนเชิญป้าแมวมาแล้วก็ได้ทำอาหารให้แล้วป้าแมวก็ชอบนะครับ
ค่ะ ชอบมากเลยค่ะ
ครับยังไงก็อวยพรแล้วกัน
โอ
ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆยังเป็นป้าแมวดาวพระศุกร์ของ
้ โอ้ย
ท่านผู้ชม
น้องๆของท่านผู้ชมต่อไป
ก็ขอบคุณมากๆค่ะสมพรปากเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆครับผมครับ
อันนี้พรนี้ชอบมากเลยค่ะมีงานเยอะๆชอบชอบ
ในช่วงหน้าครับเราไปดูกันว่าพี่บ๊วยกับอาจารย์ต้นมีเทคนิคการออกกำลังกายยังไงบ้างที่น่าสนใจนะครับสำหรับในวันนี้ผมนะครับป้าแมวแล้วก็อาจารย์หมอฝนต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งวันนี้นะครับเราจะออกกำลังกาย air bike หรือจักรยานอากาศแบบตั้งแต่ขั้นพื้นฐานไปจนถึงท่า advance สุดยอด
มีคนชอบใจมีคนชอบใจ
สุดยอด เป็นไงบ้างครับขมิ้น
ซิกแพคแบบโอ้ยพี่คะซิกแพคแบบมาแล้วอะ
เป็นไงบ้างครับ